สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับแพทนะคะ กับช่อง pimpatty นะคะ ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องแพทก่อนนะคะ คลิปนี้นะคะเราก็จะเป็นคลิปที่พิเศษมากๆเลยนะคะ ปกติก็ไม่ค่อยทำอย่างนี้สักเท่าไหร่ เราจะซื้อของขวัญให้น้องนะคะ เรื่องที่ทำงานดีแบบทำงานด้วยกันมาแบบตลอด1 ปีดีมาก แล้วก็เนื่องในวันเกิดล่วงหน้าด้วย เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสียของขวัญวันเกิดอีกรอบ คือนางอ่ะเคยส่งไลน์มาว่าแบบช่วงนั้นคืองานเยอะมาก แล้วก็เคยส่งมาว่าแบบพี่แพทหนูอยากได้เวลา เราก็เลยแบบ เวลาอะไรวะ อ๋ออยากได้เวลาทำงานมากขึ้นหรอ หรือว่าอยากพักผ่อนมากขึ้นหรออะไรอย่างเงี้ย แล้วนางก็ส่งรูปนาฬิกามาจ้า นาฬิกาแบบแบรนด์ high-end เลย ฉันก็เลยแบบ เดี๋ยวเราพาไปดูกันละกันว่าเราจะซื้อนาฬิกาอะไรให้น้องนะคะ เวลาอะไรให้น้องคะ รักพี่ไหมคะ รักใช่ไหมคะ
รักมาก
รักมากใช่ไหม แต่ถ้าโอ้โห
โอเค
ตอนนี้ก็ต้องรักแล้วล่ะ
หอมหอมหอมหน้าผากด้วย
ของยังไม่ได้ต้องรักมาก
แล้วถ้าไม่ซื้อของล่ะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยววาร์ปไปที่พารากอนกันเลย คุณเฟอร์คะ unbox ค่ะ unbox ของขวัญค่ะ ที่พี่แสนดีซื้อให้ค่ะ เร็วค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะ พี่ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
ตื่นเต้นค่ะ นี่นะคะก็
อันนี้ไม่ต้องเปิดแล้วกันค่ะ
ไม่ต้องไปลงทะเบียนรับประกัน
ทำถุงดีๆหน่อยค่ะ เดี๋ยวถุงขาดค่ะ ถุงสำคัญค่ะ
นี่นะคะก็ นี่นะคะ
นี่ กราบที่กราบงามๆค่ะ กราบ ค่ะ เปิดกล้องค่ะ นี่ โอ้โห สวยมากนะคะ อันนี้เป็นรุ่นอะไรคะ
อำเภอ
พันโตนะ ราคาเท่าไหร่
118,000 บาทยิบสำหรับคุณ
เป็น
pimpatty ซื้อให้แค่นี้
อันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่สามารถเปลี่ยนสายได้นะคะ สวยมากนาฬิกาเรือนแรกของคุณเฟิร์นนะคะ
ใช่ค่ะใส่เลย
ใส่เลย
แค่ก่อน
ใช่ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง pimpatty นะคะ ไปละค่ะ
เย้
ไหนไหนไหนโชว์สิ